กุ๊กกุ๊ก เอาไม่ตายเหรอวะ นี่ไงมึง โอ้ยไม่ตายวะ
ไม่ถูกไม่ถูก
ดูสิ
Marked a location.
ดึกแล้วนะอีกสิบนาทีใกล้เวลานอนแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เรามากับมายุโรนะครับทุกคน <laughs> เกมนี้ต้องเอาที่เดือดเดือดมา เดือดตรงไหนตรงนี้เลยป่ะ
แน่นอน
จัดไป
ปีอ๋อลงตรงไหนนี่
แต้มยังไม่
ลง บึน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 
ลงตรงไหน
มีคนปะ
มี
มีคน
มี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 
มีจุ้ยค่ะพี่ จุ้ยจุ้ย
โอ้โห ชิบหายแล้วเรา ดูใครโดนมันเลย
ยิงไม่โดน เมื่อกี้ยิงไปมันไม่โดนไม่งั้นตายแล้วเนี่ย
อะไรวะหมาสอง
คานทำไมนั่น นอกตัวหนึ่ง
ไหว แป๊บนึง ไม่พร้อมเลยว่ะ ผมมีน้อยมากเลยมีสามสิบเมตรเอง
โอ้ย ข้างบนข้างบนมาช่วยหน่อยเร็ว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  มันจะมาซ้ำแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเบอร์สี่ขึ้นมา
คันหนีก่อนคันหนีได้ไหม
ไม่ได้มัน
หนีก่อนได้ไหม
ขึ้นมาอะไรมันมีตัวเดียวเอง
มันดักรอปะ
มันอยู่ตรง มาช่วยก่อนช่วยก่อน มันอยู่ชั้นชั้นสันมันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันได
อยู่ตรงไหนอยู่ตรง
กูจะเอา
โอ้ย
กูจะเอามัน
แค่นี้แหละ
ไม่มียา โอ้ยดูข้างล่างเจ็บหนัก
เล่นกับพี่ไอ้น้องอย่ามาเล่นกับลูกซองพี่นะ
ขอยาหน่อยไม่ไม่มียาเลยมีใครมียาไหมเนี่ย
ยังยังยังไม่มีเลย
หมดหรือยังยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
ยังยังยัง ระวัง นี่นี่เพิ่งได้ไปสองคิวนะถ้าจะเหลือสองตัว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ในบ้านนั่นนะ นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเพื่อน
ปอด เสียงเท้ามันในบ้านนี้ในบ้านนี้ มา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 
เพื่อนละ โอเคโอเคโอเคเรามา
ขึ้นตามเลยนะ
เดี๋ยวรอแป๊บแป๊บนึงเพื่อน หมดยัง
จบแล้ว เกือบแล้วเหมือนกัน ไปทางไหนแล้วครับเบอร์ครับ
เล่นแล้วไม่ช่วยกัน
เบอร์สองครับไปหายิงคนได้นะครับ
แป๊บนึงเพื่อน กระสุนลูกซอง
อ่าอะไรอ่ะ อ้าวเหรอ <laughs> รักไม่ต้องการเวลา สวัสดีครับ ผู้เข้าชมใหม่ใช่ไหมครับ เบอร์สอง แอดดอกแอดดอกมีแอดดอก
เดี๋ยว
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้ามีคน ไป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 
ไหนไหน
อย่าอย่าเข้าใกล้นะขวาขวาออกขวาขวาขวา
เออขวาเลยเหรอ
ขึ้นไปทางขวา
โอ้ยนี่ไง นี่ไง เอามันดีครับ
อันนั้นอันนั้นบอดอันนั้นบอด
ฮะ ปอดเหรอ
อ่ะคนจริงๆอยู่ข้างหน้าคนจริงๆอยู่ข้างหน้า
ไม่มีคูณสามเลย
เดี๋ยวเจอลูกซองผม ผมเสียบเดี๋ยวนี้
Watch out!
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
โอเค เห็นแล้ว
Enemies ahead! Mark the location.
อ๋อปอดนี่ก็ ยังไงแล้วเรา
บ้านนี้ก็มีนะเดี๋ยวมาให้มา บ้านนี้มีนะ
Enemies ahead!
อยากได้คุณ
บ้านสีฟ้าเนี่ย
อยากได้คุณสามหรือคุณหกวะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาแล้วไง
โอ้เด็กๆเอ้ย เด็กๆไม่ไม่รู้ซ้ายรู้ขวาเลย
โอ้โห
ไม่รู้ตาม้าตาเรือเลย
ไม่มี ไม่มีสโคปว่าไม่มีสโคปไกลว่า ทางนี้มันเอาจริง
มึงเล่นผิดคนแล้วไอ้สัตว์ เล่นกับลูกซองกู
มองไม่เห็นคนเลยว่ะ มีสโคปสามไหม มีใครมีสโคปสามไหม
ไม่มี ไม่มีเพื่อนไม่มี
โอเคนี่แหละสโคปหก ที่ต้องการ ไป ออกมาเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เมื่อเมื่อกี้ข้างหลังหมดยัง
ยังยังยังบนเนินอ่ะอยู่บนเนิน
มันเดินใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปนะ เดี๋ยวหาหาตัวมันก่อน มันเหมือนมันนอนเป็นงูอะ เมื่อกี้เห็นตรงนี้นะ
Enemies ahead!
เอาแล้วไง
Watch out!
มีเพื่อนอีกแล้ว
ว้า หลังเข้าอีก
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ต้อง
มันอยู่ตรงไหน
เข้ามาเข้ามา เข้ามาในบ้าน
เข้ามาแล้ว
โอ้ข้างบนรัดคิว โท
ไม่ไม่ไม่อันนี้สามให้แล้ว สองนี่มันไม่กล้าเข้า
มันน่าจะไปดักข้างหน้าเราแล้วล่ะ มีรถมา มีรถมา
นี่ไงรถ
รถตรงตรงเราอะ เดี๋ยวเรายิงมัน
Mark the location.
ไปเราขับรถไป รถไกลอยู่นะ
เอารถมา เอารถมาเลย ดูข้างหน้านี่น่าจะดักแถวนี้แหละ
ได้อยู่ รีบเต็มตัวเลยเต็มตัวขึ้นรถ
<laughs> แถวนี้แหละ
นั่นไงยิงแล้ว
มาตัวเดียวเหรอ
ยิงยังเพื่อน
มันตายแล้วอ่ะตัวเดียวอ่ะ
โอเค
สามคนสาม คนนี่ที่ในสามคน
Watch out!
ตรงไหนตรงไหนบนบ้านหรือตรงไหน ตรงไหนวะ
อ้าวเวรกรรมต้องไปอีก
โอ้แม่ง
อ๋อข้างหน้าข้างหน้านะตรงนี้ตรงนี้
มาให้หน่อยเพื่อนมามา
Marked a location.
มาให้หน่อย ตรงคือรหัสล้างใช่ไหม
อืม อย่าเพิ่งเข้าไป
มาซี่ไปหนี
เข้าเลยเข้าเลยเบอร์สามเข้าเลย
ได้ยินเสียงมันว่ะ อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่ง
มาทางนี้มาทางนี้
เพิ่งเข้าเดี๋ยวปาปาระเบิดเลย
อย่าไปไกลอย่าไปไกลเบอร์สาม ใกล้จะได้กินไก่แล้ว
มันอยู่ข้างหลังเนินนี่น่ะ
โอ้โห มีสไนป์
เออเออตัวนั้นไหนต้องอยู่ห่างไกลหน่อย
อ้าว
นอนทำไม
หมดยังวะ
Marked a location.
ยิงแล้ว
โอ้ย
เหลืออีกที่หนึ่งนะ ไม่กล้าโผล่มาว่ะ เข้าไปที่โล่งๆนะข้างหน้ามีนะเบอร์สาม เลยตั้งตีหนึ่งเลยนะเนี่ย
บ้านใครเลี้ยงแมวอะ
โอ้โห ข้างหน้าก้อนหินหน้าก้อนหินหน้า
ใช่ใครปา
ก้อนหินตรงนี้อ่ะ
Marked a location.
มันออก มันอ้อมมันลงทางซ้ายไปแล้วอ้อมออกไปทางซ้ายไปแล้ว
ทำซ้ายก่อนแล้วก็ไปดักหน้ามัน
ลงลงลงไปตรงเสาไฟฟ้ามันลงตรงไปเสาไฟฟ้า
เดี๋ยวมันจะเอาข้างหลังเราเนี่ย
Watch out!
ข้างหลังเรามีคนว่ะหน้าเบอร์หนึ่งอะ
กุ๊กกุ๊ก เอาไม่ตายเหรอวะ นี่ไงมึง โอ้ยไม่ตายวะ
ไม่ถูกไม่ถูก
ดูสิ
Marked a location. Watch out!
แค่นี้แหละ พี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับแค่นี้ครับไก่ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับทุกคน บาย